เสียบอล จังหวะได้ลากลุยขึ้นมาแล้วครับ โอกาสมาแล้ว เอาละครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชมทำให้ตอนนี้พวกเขานำห่างสองประตูแล้วครับ
Hey, disconnected.
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้ครับวันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับที่เรากำลังจะได้ดูเกมสุดเข้มข้นในวันนี้ครับ
วันนี้พวกเราอยู่ในบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมสำคัญเกมหนึ่งครับที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องใส่กันให้เต็มที่นะครับเพราะแฟนๆเนี่ยรอเชียร์กันมากครับสำหรับคู่นี้ครับ
ได้พาบอลลุยขึ้นมาครับ ประตูแรกของเกมนี้มาแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
มีเพื่อนประคองอยู่ เบนจามินเซสโก โรนัลดินโญ่ จังหวะได้ลุยขึ้นมาของโรนัลดินโญ่ครับคุณผู้ชม บอลอยู่กับออร์แลนโด จอร์จเบสมาครับมีโอกาสตีเสมอแล้วครับ มาแย่งบอลมาสวยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมครึ่งหลังกันครับ เกมรุกได้พาขึ้นมาแล้วครับ เซฟได้แต่บอลยังอยู่ตรงนั้น สกัดเดิร์กเคาท์ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมเดินทางมาถึงแล้วครับ ดูโอกาสตรงนี้ของเจ้าตัวครับ ดักบอลได้ครับมาหน้าปากประตูอยู่ไม่ไกลแล้ว เจ้าตัวหาทางเจาะอยู่ครับ เซฟได้แต่อุ้ยบอลยังอยู่ครับเซฟได้เยี่ยมมากมือเลย จอร์จเบส ส่งโอกาสงามๆมาแล้วครับ ไม่ต้องบอกว่าลูกนี้ออกบอลไม่ดีครับ โอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตูพลาดเหลือเชื่อครับบอลเข้าประตูไปแล้วครับ
โอ้โหกลับมาดูภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่งครับ แม่จ่ายบอลผิดพลาดเองครับไปเต็มๆครับ
เบนจามินเซสโก จอร์จเบส สกัดบอลได้ครับ ห้านาทีท้ายของเกมแล้วครับ เวลาเหลือน้อยเต็มทีครับคุณผู้ชมบุกชุดนี้ถ้าได้เนี่ยถึงเก็บชัยชนะได้เลยครับ เอาละครับดูโอกาสตรงนี้จะมาหรือเปล่า เอาละครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชมมาแบบช่วงเวลาพอดีมากๆนะครับขึ้นนำท้ายเกมครับ
โอ้โหเรากลับมาดูช็อตนี้กันอีกทีนะครับนี่ครับบอลเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบเขตโทษพักใหญ่เลยนะครับ แม่แต่ว่าแนวรับเนี่ยสกัดไม่ได้ครับสุดท้ายต้องมาเสียประตูไปครับโอ้ถือว่าน่าผิดหวังครับช็อตนี้ครับ
Hey, disconnected.
เรากำลังจะได้ดู matchday สุดท้ายครับของรอบ league phase ครับความน่าตื่นเต้นและบทสรุปของรอบนี้กำลังจะจบลงวันนี้ครับ เราบอกว่าเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและทำเอาแฟนบอลหลายคนนอนไม่หลับมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับที่เรากำลังจะได้ดูเกมนี้ครับ วันนี้แฟนบอลทั่วโลกรอคอยครับที่จะได้ดูการถ่ายทอดสดของแมตช์พิเศษวันนี้ครับ
ทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับที่จะโชว์ฟอร์มให้พวกเราได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับสนุกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับส่งเสียงเชียร์กันดังๆเลยนะครับ
จอร์จเบสพาขึ้นมาครับเพื่อนก็มาด้วยครับ ฟาวครับเป็นลูกฟรี ลุยส์ฟิโก อาเลนโดรกานาโช กานาโชขยับเข้ามา เกมรับแข็งโป๊กเลยครับเอาบอลกลับมาครองได้ครับ จอร์จเบสมาครับ จอแบบนี้จะยิงหรือเปล่า เอาแล้วครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วครับประตูแรกของเกม
กลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่กองหลังเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับหลุดไปได้ครับแล้วยิงเข้าไปเลยครับหมดสิทธิ์เซฟครับเป็นประตูที่งดงามมากๆ
ลุยกันต่อครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดโดนนำไปซะแล้วนะครับ จอร์จเบส พาบอลลุยขึ้นมาครับตรงนี้ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับทำให้ตอนนี้พวก สตีเวนเจอราร์ด ลุยส์ฟิโก แมนยูไนเต็ดลุยขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชม จอร์จเบส เกมบุกพาบอลลุยขึ้นมาครับ โอกาสอยู่ข้างหน้าแล้วครับ แหมลูกนี้เจ้าตัวเซฟได้นะครับพวกเขาผ่านวิกฤตไปได้แล้วครับ จอห์นเบสมาแล้ว เอาละครับผ่านไปได้ จะยิงหรือไม่โอ้สุดยอดครับมาตะบันแฮตทริกไปแล้วครับสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม กานาโช นิดเดียวครับตัดบอลได้ครับตรงนี้ เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับ เจ้าตัวพยายามหาโอกาสอยู่ครับเอาแล้วครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม ไหลเป็นน้ำแล้วครับตอนนี้